สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ยาอูจะมา ทำ ซาลาเปาหวานทอด ยาอูอยากกินค่ะ สูตรเร่ง มันก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แบบเร่งด่วนแต่ว่ายาอูก็ไม่ได้เป๊ะ ยาอูเอา โยเกิร์ตที่ยาอูมีแล้วก็ผงฟูแล้วก็น้ำส้มแอปเปิลนะคะ สายชูแอปเปิลแล้วก็น้ำตาลหน่อย ยาอูเอาหวานนิดนึง งาแล้วก็แป้งสาลีนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ โอเคค่ะ ไปดูการทำกันเลยค่ะ หนูก็เอาโยเกิร์ตใส่ไปแล้วนะคะสามช้อนโต๊ะ เฉพาะ กินแค่คนเดียวค่ะเลยทำไม่เยอะค่ะ แล้วก็ยาอูจะใส่ผงฟูค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ยาอูกะเอานะคะ ผงฟูค่ะ สูตรนี้เขาต้องใช้ผงฟูกับโยเกิร์ตเท่านั้นนะคะ แล้วก็แป้งเราก็จะใส่หนึ่งถ้วยตวงก่อนเกาะเอ กะปริมาณก่อนแต่เดี๋ยวจะใส่ เกลือไปหน่อยนึงก่อนนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา ระดับไม่ถึง แล้วก็น้ำตาลนิดนึง เป็นเป็นซาลาเปาหวานนะคะ โอเคแล้วคนก่อนค่ะ ค่ะนมส้มสายชูแอปเปิลค่ะ มันจะได้ไม่อมน้ำมันแล้วก็จะฟูค่ะ โอเคคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ ฟูแล้วค่ะ <laughs> สูตรนี้เขาใช้แต่โยเกิร์ตนะคะต้องใช้โยเกิร์ตค่ะ สูตรเร่งด่วนของเขา แล้วยายก็จะใส่แป้งไปหนึ่งถ้วยตวงก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตามมาอีกค่ะ เดี๋ยวผสมก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเติมแป้งไปอีกค่ะครึ่งถ้วยตวงค่ะ โอเค เดี๋ยวผสมก่อนนะคะ ยูเติมแป้งไปทั้งหมดสองถ้วยตวงนะคะตอนนี้ยูจะเอาออกมานวดแล้วนะคะ ค่ะ ไปดูการนวดค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ยายอุ๊ก็นวดได้ที่แล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ถ้ามัน <laughs> ติดมือนะคะ เราก็เติมแป้งไปเรื่อยๆค่ะ เพราะมันจะติดมือค่ะ โอเค เราไปแบ่งเป็นก้อน แล้วก็นวดกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยายอุ๊ก็แบ่งเป็นสามก้อนแล้วนะคะ ยายอุ๊ยังไม่ล้างมือนะคะ เพราะยังไม่เสร็จค่ะ <laughs> ค่ะ เราไปรีดกันค่ะ ทำเป็นซาลาเปาเลยค่ะ ค่ะ ยายอุ๊ก็รีดได้หนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวยายอุ๊ก็จะตัดแบบเลยค่ะ เพราะมันจะต้องตัดเลยค่ะ แล้วก็ทอดค่ะ ยายอุ๊ตั้งน้ำมันไว้เรียบร้อยนะคะ แบบไฟปานกลางค่ะ หนาประมาณเท่านี้นะคะ สูตรนี้เขาเอาเฉพาะไอโยเกิร์ตยายอุ๊ลืมบอกไป เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ รสอื่นยายอุ๊ยังไม่เคยลองค่ะยายอุ๊เคยทำมาหลายครั้งแล้วค่ะ ตอนนี้ยายอุ๊ก็จะเอาไปทอดเลยนะคะ แล้วก็จะใส่งา ต่างหากค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะติดมือหน่อยค่ะ สูตรนี้ประมาณสิบห้านาทีก็กินได้แล้วค่ะ เร่งด่วนไง เฉพาะโยเกิร์ต แล้วก็ผงฟู ค่ะ เดี๋ยวเจ๊อูจะทำเป็นแบบปาท่องโก๋ด้วยค่ะ เศษๆเนี่ย เดี๋ยวเจ๊อูจะนั่นเป็นปาท่องโก๋ โอเคค่ะ ไปดูการทำขั้นอื่นเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็นวดเป็นแผ่นประมาณนี้นะคะ โอเค เราก็ตัดแบ่งให้ได้พิมพ์แบบเป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันค่ะ ค่ะ ยายอุก็ทอดซาลาเปาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทอดได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะตักขึ้นแล้วค่ะ ไปดูการจัดจานกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอูก็จะมาลองโชว์ เอ่อซาเปาที่ยายอุทำนะคะ มันเป็นยังไง ลองดูกันนะคะ นี่ค่ะ ฉีกแล้วข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ ทำง่ายค่ะใช้เวลาไม่ถึง สิบห้านาทีค่ะ แต่สูตรเขาเป็นโยเกิร์ตแท้ๆนะคะ เอ่อ เอ่อแวร์ดิ เนทั่วโยเกิร์ตค่ะรสธรรมชาตินะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเครื่อง อะไรมากมาย ใครๆก็ทำง่ายค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ยาอูก็อยากกินเลยต้องทำเองอยู่นี่ต้องทำกินเองค่ะ แล้วก็ยาอูก็ ซื้อไอ้นี้สำเร็จรูปของสังขยาของเป็นผงนะคะมาทำใส่น้ำร้อนแล้วทำ อยากกินก็ต้องทำเองนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ ก็เหมือนที่เขาทำหมดนะคะ ทำในตลาดน่ะแต่มันไม่หวานมาก มันก็แล้วแต่เราอ่ะบางคนไม่ชอบหวานก็ไม่ใส่น้ำตาล แต่ว่าอยากกินเดี๋ยวก็ใส่หวานหน่อย เพราะเป็นเป็นซาลาเปาหวานนะ แล้วเขาสูตรเขาใส่ น้ำส้มสายชูแบบ น้ำส้มสายชู ของ แอปเปิลหมักค่ะแอปเปิลหมัก เดี๋ยวก็จะพูดผิดตลอดเวลาเลย โอเคเดี๋ยวอูก็จะกินให้ดูก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวอูก็จะไปแล้วค่ะ อร่อยค่ะเดี๋ยวอูกินกับกาแฟค่ะ อยู่ที่นี่อยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองซื้อไม่ได้ค่ะ มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะคะ คิดถึงบ้าน ต้องทำกินเอง โอเคค่ะคลิปนี้ยูก็ ฝาก ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ยูมั่งนะคะสวัสดีค่ะ